ดูด่วนเอกนิษฐ์โอกาสเปิดกว้างแล้วที่จะได้อยู่เจลีกต่อหลังมีข้อมูลใหม่มาฝาก ด้านซัปโปโรชี้ชะตาอยู่หรือไปสุดสัปดาห์นี้จะได้รู้กันเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันเช่นเคยแต่ช่วงแรกนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับคลิปนี้อัปเดตเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกันทั้งเรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็สุประโชคสารชาตินะครับผมขอไปพูดถึงเรื่องราวของสุประโชคและทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรกันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่าตอนนี้โปรแกรมเจลีกมันเหลืออีกเพียงแค่สามนัดเท่านั้นนะครับซัปโปโร ตามโซนปลอดภัย อยู่หกคะแนนนะครับ ตามหลังเลโซที่อยู่อันดับสุดท้ายที่รอดตกชั้นเนี่ยอยู่หกคะแนนเลโซมีสามสิบเก้า ซัปโปโรมีสามสิบสาม คือตามทฤษฎีเนี่ยโอกาสรอดยังมีอยู่แต่ปฏิบัติเนี่ยค่อนข้างยากแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ครับคุณผู้ชมสุดสัปดาห์นี้ซัปโปโรจะมีคิวบุกไปเยือนโชนันเบลมาเล่นะครับอัปเดตจนถึงตอนนี้สุประโชคเจ็บไม่สามารถไปช่วยทีมได้เกมนี้เป็นเกมชี้วัดของทีมซัปโปโรเลยนะครับว่าจะสามารถลุ้นหนีตกชั้นจนถึงนัดสุดท้ายได้หรือเปล่าเกมนี้ไม่มีอย่างอื่นนอกจากต้องชนะให้ได้เพียงสถานเดียวครับคุณผู้ชม คือถ้าซัปโปโรแพ้แล้วพวกนิงาตะเลโซชนะซัปโปโรแทบจะ ไปเจลีกสองเลยนะครับคือผมจะพูดอย่างนี้ว่าเกมนั้นเนี้ยมันเป็นเกมสำคัญจริงๆที่ซัปโปโรเจอกับโชนัน มิชาต้องใส่เต็มต้องชนะให้ได้สถานเดียว คือ ถ้าเกิดซัปโปโรชนะโชนันได้ มันก็ยังเปิดกว้างลุ้นสองนัดสุดท้ายแต่ถ้าชนะไม่ได้เหนื่อยเพราะตอนนี้คะแนนคุณผู้ชมซัปโปโรเนี่ยห่างนิงาตะ อันดับ กับเลโซ เลโซเนี่ยอันดับสุดท้ายที่รอดตกชั้น ส่วนนิงาตะอันดับรองสุดท้ายที่รอดตกชั้นเหมือนกัน นิงาตะมีสี่สิบเลโซมีสามสิบเก้า ประเด็นที่เดี๋ยวผมจะพูดคือสัปดาห์นี้ คาชิวะเลโซเจอกับอัลบิเล็กนิงาตะครับคุณผู้ชมมันตัดแต้มมันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นซัปโปโรแต้มเดียวไม่พอต้องสามคะแนน หนทางที่ซัปโปโรจะรอดเนี่ยตอนนี้ต้องไปลุ้นให้เลโซพลาด คือพูดง่ายๆว่าเกมเจอกับ นิงาตะลุ้นให้เสมอ หรือลุ้นยังไงได้ให้เรโซแพ้เรโซมีแต้มแค่แต้มเดียวหรือไม่มีแต้มถ้าเรโซมีสามแต้มเนี่ย ไม่ทันแหละ แต่ถ้าเกิดเรโซมีแต้มเดียวเนี่ยมันยังหวังได้เพราะโปรแกรมของเรโซเนี่ยมันหนักครับคุณผู้ชมพอจบนะเจอนิงาตะเนี่ย มันจะไปเจอโกเบ ที่กำลังลุ้นแชมป์เจลีก และในสุดท้ายไปเยือนฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรผมถึงบอกว่าจริงๆซัปโปโรดูเหมือนว่าจะไม่รอดใช่ไหมแต่ในสัปดาห์นี้มันจะเป็นชี้วัดหากสมมติ เรโซแพ้นิงาตะหรือเรโซเสมอนิงาตะและซัปโปโรชนะโชนันเบลมาเล่ ซัปโปโรจะบีบคะแนนเข้ามาสมมุติว่าตัดสินใจว่าเรโซแพ้ปุ๊บ ซัปโปโรชนะมันจะเหลือเพียงแค่สามคะแนน สามคะแนนในที่นี้และนัดต่อไปคือเรโซไปเยือนเรโซเล่นเจอโกเบส่วนซัปโปโร ไปเยือนซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา หนักทั้งคู่ หนักหมดแต่เอาง่ายๆมันยังมีโอกาสอยู่อยู่ที่ซัปโปโรคือถ้าซัปโปโรชนะรวดสามนัดอ่ะ ผมว่ามันยังมีโอกาสรอดแต่มันจะทำได้หรือเปล่ามันยากชนะรวดสามนัดอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าเลโซอ่ะ มีโอกาสสะดุด แต่ถ้าเกิดเลโซชนะนิงาตะเนี่ยทุกอย่างแทบจบนะซัปโปโรอ่ะ เออแต่นิงาตะมันจะมาลุ้นหนีตกชั้นแทนอีกหนึ่งรอบอ่ะเพราะฉะนั้นรอดูกันเกมเจอโชนันเบลมาเล่สำคัญนะครับ ที่ต้องพูดถึงซัปโปโรเพราะว่าถ้าเกิดซัปโปโรตกชั้นเนี่ยมันส่งผลต่ออนาคตสุภโชค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือง่ายๆว่ามีโอกาสที่เช็คจะย้ายทีมสูงเลยถ้าเกิดซัปโปโรตกชั้นอ่ะก็เดี๋ยวมารอดูติดตามกันถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับผ่านทาง เอ ไอ เอส Pay บนช่องสยามสปอร์ตจากนั้นผมขอไปอัปเดตเรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อย ในช่วงเช้าผมอัดคลิปไปแล้วนะครับว่าเอกนิษฐ์เนี่ยณตอนนี้ มีโอกาสอยู่เจลีกต่อ และผมพูดเลยว่า ทีมที่สนใจในตัวเจ้าบุ๊กและอยากได้ตัวเนี่ยคือทีมที่กำลัง ลุ้นหนีตกชั้นและมีโอกาสจะเสียนักเตะไทยอ่ะพูดง่ายๆคือซัปโปโรละอ่ะเฉลยกันแต่ไปไปมามาไม่ใช่ซะแล้วครับคุณผู้ชม ซัปโปโรตอนนี้ดูเหมือนว่า ไม่น่าใช่กับการที่จะ สนใจในตัวเอกนิษฐ์แหละ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่า ซัปโปโรต้องเสียเช็คไป เขาก็มีเป้าหมายใหม่ที่อยากได้ นักเตะไทย แต่ไม่ใช่เอกนิษฐ์ มันมีข้อมูลใหม่มาฝากกันคุณผู้ชมเอกนิษฐ์จะกลับเมืองทองเนี่ยตัดไปได้เลยและหมดสัญญากับอุระวะไม่ได้อยู่กับอุระวะต่อแน่แต่ตอนนี้ มันมีเรื่องนี้มาฝากกันคือเอกนิษฐ์เนี่ยมีข่าวกับ บี จี ปทุม บี จี ให้ความสนใจแต่หลายคนก็ถามว่า บี จี เนี่ย จะดึงเอกนิษฐ์มาทำไม ตำแหน่งก็ทับกับชนาทิพย์แน่นอน และดูไม่ออกกับระบบหลังสามเนี่ยเอกนิษฐ์จะเล่นตรงไหน แต่เท่าที่ผมทราบมาคือ บี จี เขาต้องการซื้ออนาคตเขามองเอกนิษฐ์เป็นอนาคต และ ถ้าเกิดดิวการดึงจากเมืองทองเกิดขึ้นจริงเนี่ย ดูเหมือนว่า บี จี จะ support เอกนิษฐ์ ให้เอกนิษฐ์พิสูจน์ตัวเองในเจลีกต่อ แล้วก็มีโอกาสไปอยู่ในทีมพันธมิตร ของเขาอย่างเซเรโซโอซาก้า ซึ่งเขาบอกว่าดีลเนี้ยกำลังพูดคุยกัน แต่ไม่รู้มันจะลงตัวหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้มันมีโอกาสออกหน้านี้สูงให้จับตาดูคุณผู้ชม สิ่งที่เอกนิษฐ์จะได้อยู่เจลีกต่อผมว่ามันจะออกเป็นหน้านี้นะจากการคาดการณ์ของผมคือ บี จี ดึงเอกนิษฐ์จากเมืองทองเพราะตอนนี้เมืองทองเนี่ยผมพูดตามตรงต้องการปล่อยตัวเอกนิษฐ์ปัญญาเพราะเขาปล่อยยืมมาแล้ว สัญญาสองครั้งกับอุระวะครึ่งปีกับอีกหนึ่งปีเพราะฉะนั้นเขาไม่ปล่อยยืมแล้วตอนนี้เมืองทองปล่อยขาดอย่างเดียวและปล่อยขาดตอนนี้ไม่มีทีมเจลีก จะ มาดึงเอกนิษฐ์ไปแบบขาดเขาอยากยืม ถ้าปล่อยขาดได้คือปล่อยในแค่เมืองไทยซึ่งก็มี บี จี ทีมเดียวผมว่ามาจองนั่นนี่คือ บี จี ดึงเอกนิษฐ์มาและปล่อย ให้ไปอยู่กับทีมพันธมิตรในเจลีกอย่างเซเรโซโอซาก้า เพราะเหมือนว่าเขาอยากให้เอกนิษฐ์เล่น เจลีกต่อและบวกกับปีหน้า บี จี จะถ่ายทอดสดเจลีกเพิ่ม ผมคิดว่ามันมีโอกาสออกหน้านี้นะ ก็จะปล่อยเป็นแบบสัญญายืมตัว อาจจะเป็นเซเรโซหรือทีมอื่นที่ บี จี ไปพูดคุยมันมีโอกาสเกิดขึ้นในช็อตนี้ได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าดีลนี้ มันไม่เกิดขึ้นคุยกันไม่ลงตัว เอกนิษฐ์ปัญญาจะเป็นสมาชิกใหม่ของ บี จี ในไทยลีกเลกที่สอง เรื่องมันก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมอัปเดตล่าสุด นี่พยายามอัปเดตแบบวันต่อวันให้เลยสำหรับเรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญา เพราะฉะนั้นรอดูกันส่วนแฟนเมืองทองทำใจครับเสียบุ๊กแน่นอน เพราะ บี จี เนี่ยมาแรงจริงๆแต่ถ้าเกิดโห บี จี ดึงบุ๊กแล้วปล่อยให้ทีมเจลีกยืมตัว แล้วค่อยกลับมาใช้งานหลังจากผ่านไปปีสองปีโหต้องโอ บี จี นี่น้ำใจงามจริงๆนะ ก็รอดูมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชมให้จับตาดูดีลนี้ให้ดี ผมคิดว่าลุ้นกันส่วนตัวแน่นอนครับอยากให้บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาอยู่ในเจลีกต่อ แต่อยู่ในเจลีกต่อของบุ๊กเนี่ยถ้าถามว่าจะมีทีมไหนเจลีกมาดึงตัวแบบขาดไปเลย ทุ่มไม่มีปล่อยยืม อย่างเดียวเจลีกอยากยืมอย่างเดียวต้องพิสูจน์ก่อนต้องเป็นตัวหลักก่อนเล่นให้ดีก่อนกับทีมต้นสังกัดต้นนั้นถึงจะมีการดึงแบบขาดเพราะฉะนั้นโอกาสที่ทีมเจลีกจะมาทุ่มดึงเอกนิษฐ์แบบขาด ยาก มีสิทธิ์ออกหน้านี้ บี จี ดึงเอกนิษฐ์และปล่อยให้ทีมพันธมิตรเขายืมในมุมมองของผมถ้าเอกนิษฐ์ จะได้เล่นเจลีกต่อ อันนี้เป็นการคาดการณ์จากข้อมูลที่ผมได้รับรายงานมาย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นข้อมูลที่ได้รับมา ก็ฟังหูไว้หูแล้วกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการย้ายทีมจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อ มีการเปิดตัวทั้งสองฝ่ายเจรจากันลุล่วง แต่เนี่ยเป็นข่าวสารที่มาอัปเดต ให้แฟนคลับเอกนิษฐ์แฟนบอลชาวไทยได้ติดตามฟังกัน คุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ ใน YouTube ของต้องซุยนะครับ อัปเดตให้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชม ลุ้นกัน ดีลเอกนิษฐ์นี่โอ้โหซับซ้อนนะ รอดูเลย แต่สุดท้ายผมยังไม่อยากเห็นเอกนิษฐ์กลับมาเล่นไทยลีกในช่วงเลกที่สองอ่ะ อยากให้น้องได้เล่นเจลีกต่อกับทีมไหนก็ได้สักทีมแล้วกันนะครับอ่ะคุณผู้ชม คอมเมนต์เข้ามากัน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ